สุภาษิตสอนใจ คบคนเช่นไร ก็เป็นเช่นกับคนนั้น บาลีว่า ยังเวเสวติตาทิโส อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนที่คิดริษยา เหมือนหนึ่งเกลือนิดหน่อย ด้อยราคา ยังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล โบราณท่านกล่าวไว้ว่า คบคนดีเป็นศรีแก่ตัว คบคนชั่วอัปราชัย คบคนให้ดูหน้า ซื้อผ้าให้ดูเนื้อของผ้า การจะคบหาสมาคมกับใคร ต้องพิจารณาดูให้ดีเสียก่อนว่า เขาคนนั้นเป็นคนดีหรือไม่ดีอย่างไร เป็นคนพาลหรือเป็นบัณฑิต เพราะเมื่อถ้าเราคบคนพาลย่อมเป็นพาลไปด้วย ถ้าเราคบบัณฑิตก็พลอยเป็นบัณฑิตไปด้วย คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล ผู้หวังความสุขความเจริญแห่งชีวิตของตนเอง พึงคบมิตรผู้มีสติปัญญา มิตรแท้คือปัญญา จะนำพาให้พ้นภัย มิตรชั่วพาจันไร สร้างทุกข์ภัยไม่เว้นวัน